ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่จิรา Channel นะคะ YouTube ช่องแม่จิรา Channel พาเข้าสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาชม สวนกันนะคะ อ่า เรามาเจอ พอเดินมาปุ๊บ เราก็มาเจอ ลูกมัมเบอรี่นะคะ ลูกมัมเบอรี่จะ เยอะแล้วก็ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ จะให้ดูนะคะ เราจะเก็บลูก แก่ๆดำๆ ก็คือแบบนี้ค่ะ ชมไหมคะ เสร็จแล้วเด็ดสดๆทานได้เลยนะคะ ของเราปลอดสารค่ะ ชิม เปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ก็ใกล้แก่แล้วนะคะ สีนี้ก็ทานได้ค่ะ อืม อร่อยค่ะ